แต่งก็คือคือฝาคาร้อนน้ำวัดวัดตั t ฟักน้ำน้าแล้ว What? What น,วนี่มาที่น,นี้นะครับมาจากแม่ตอกเจอทอง, okay. ทงคลิปก้อนสวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมก็มาอยู่กับประเทศเมื็กขวางนะวันนี้เราจะมีมีสิ่งดีๆมาแอบแม้ตแต่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถกันนะครับผม ุกคนรู้ว่าอยากรู้ว่าเป็นอะไรนะว่าจะแต่งชิ้นไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครนด้วนยะนะครับผมที่ผมยังลงคลิไป่้าๆแล้วเพราะไม่มีเวลานะยุ่งทำงานเยอะนี่เดี๋ยวให้ดูครับสิ่งที่เราจะแต่งก็คือรถคันนี้ไปเลยไป Just do what's best for me, don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. This legacy You gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me grow. ฝากคาร์บอนนา้ h a t ด h ัดต่อไปน้มแล้วนี่มาคุณนี้นะครับมาจากแม่กอ,องที่ายแม่กองครับจะมาเปลี่ยนฝากคาร์บอนรถคันนี้คนระับแม่ผมไม่รู้นะแ,แม่แม่ผแต่งนะแล้วกาแฟเดนได้วะแต่รอติดตามที่ีต่อไปนะครับ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ลูกจ้าฝนตกครับผมตอนนี้เราก็มาช้างมาแล้วนะครับเพื่ออยาให้ดู่ป่าที่เลือกใช้เป็นของมอนซ่าลายเอวันเก้าช่องนี่ครับช้างมาจาก แม่กองครับให้พี่ฝากร้านนะครับเดี๋ยวขึ้เฟซแวร์ครับใช่ครับก็ใครพกไอ้เขาบ่าแม่กองครับใครสนใจติดต่อพี่คนนี้ได้ครับมีจุกรุ่นครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูฝาฝาอันนี้เลยมอนต้าไทยแลนด์ลนยเอฟวันครับเดี๋ยวเราไปชมออนเซตกันเลยไปนี่ครับเราก็ จนะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับยวตั้งสูงนี่ให้ดูลายลาย F1 เมื่อกี้ฝนตกโอ้โหเช็ดเลยจะไม่อยู่แล้วฝนตกมาแล้วนี่เหลือทำนีกหลายย่างคนระับแล้วก็ซื้อไอ้นี่มาดุมล้อที่ปิดดุมล้อนะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งให้ดูทุกคนอันนี้นะวัตบู แค่ตอนนี้ครับรรทุราคาแรงมากเลยครับแปดพัน 8, แล้วขายอีกกี่พันวะบรรทุนห้าพันกว่ามาังขายอีกสองสามพันแล้วก็หัวฟิตติ้งแล้วคอามหมืนตังครับราคาเอาเรื่องคัตอนน,นี้ให้ดูทั้งคันยังไม่ได้โลดนะรถก็ไม่ได้โลดไม่มีตังครับตั้งหมด แมวจะดาวแล้วันนะี้ดูทรงนะเดี๋ยวไ้บองนะรถเจ็ดเดือนะ 7, 7, นะพี่เจ็ดพันโลเจ็ดพันก็โลนะแล้วอยได้ใช้นี่เลยไาเดี๋ยวดูตอนอีกทีนึงนะแล้วตั้งสูนนี่นี่เดี๋ยวไปดูข้างหน้านี่โอ้ย้อนแสง ดูว่าเต็มเต็มเลยนะกำลังมาได้ทรงนี้ครับทุกคนนี่เนไ่ฝป่ามังกาเรียบร้อยโอ้ป่านนี้โดนแะล้มืนแปดนี้เป็นกำลังของ่บรนดนี้น,นะจะให้ดูรอบคันก่อนฝนตกด้วยนี่ดูดู เป็นเงินเก็บมอ่ผมั่งเลยนะครับถ้าใครใครชอบผมนะาลืมกดแชร์กดไลค์กดซมัครอะไร้ด้นะครับจะให้ดูรอบขันรอบขัน yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Seen the rest I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still